สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีขาลเองต้องลุกขึ้นมาจัดการทุกเรื่องนะ โดยเฉพาะยังเป็นเดือนที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำหรือต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเรื่องเดินเอกสารบางอย่างนะ หรือว่าเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปติดต่ออะไรก็ตามในช่วงนี้อาจจะเข้ามาบ้าง แล้วก็เรื่องของการไปตรวจสุขภาพต่างๆนะ ก็อาจจะยังจำเป็นอยู่นะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญ หรือคนที่เก่งนะ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ ไพ่ใบแรกนี้ปรากฏไพ่9เหรียญนะ เป็นอิทธิพลของไพ่การเงินนะ ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดี แต่คนที่เกิดปีขานี้เจออิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามานะคะ กระทบนะคะ ซึ่งในเรื่องของปัญหาต่างๆยังเข้ามาโดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินน่ะหรือว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการเงินหรือว่าการลงทุน แล้วก็ คุณสุภาพบุรุษเนี่ยก็ให้ระมัดระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีด้านการเงินหรือการลงทุนด้วยนะ ฉะนั้นถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ ต้องให้จัดการหรือต้องให้รอบคอบเรื่องของทรัพย์สินเรื่องการเงินต่างๆนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยตำแหน่งนี้ต้องรอบคอบจะมีปัญหากัน อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสัญญาบางอย่าง การทะเลาะวิวาทกันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ให้ไประมัดระวังนะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะ หน้าที่จะยังเข้ามานะ ให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เกิดปีขาลได้นะ และตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะก็มีอิทธิพลของไพ่เสียหาย บางคนก็อยู่ในช่วงที่มีการโยกย้ายบ้าน โยกย้ายร้าน หรือมีเรื่องของการต่อสัญญาบ้าน และอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้าน คืออิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เนี่ยก็อาจจะต่อเติมนะคะ บางส่วน แต่ถือว่าเป็นการต่อเติมค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ฉะนั้นถือว่าอาจจะมีการต่อเติมเกิดขึ้น แต่ถ้าคนที่เกิดปีขาลนะคะ ไม่ได้มีการนะคะ ต่อเติมซ่อมแซมอะไร แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการยกย้ายด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะ ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้าน เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของขโมยขโจรต่างๆ นี่ต้องรอบคอบด้วย แล้วก็ปัญหาเรื่องฟืนไฟ คนในบ้านอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันนะ หรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุต่างๆ อาจจะเข้ามาด้วย ก็เป็นตำแหน่งนะที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการรั่วไหล ของการเงินนะ อาจจะ ถ้ามีความคิดจะต่อเติมซ่อมแซมอะไรอย่าให้มันบานปลาย ไม่งั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะนะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันน่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานหรือความขัดแย้งกันเนี่ยให้ไปปรับ เรื่องสัญญาเรื่องเงื่อนไขต่างๆเนี่ยอาจจะต้องไปคุยกันให้เข้าใจนิดนึงนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องก็อาจจะมีปัญหาเรื่องงานด้วยอาจจะยังตกงานอยู่นะคะหรือว่ายังไม่ค่อยเต็มที่กับการทำงานเท่าไหร่คนที่เกิดปีขาลก็อาจจะต้องเข้าไปให้กำลังใจนะคะในตำแหน่งของบริวารถือว่าจะได้บริวารที่เก่งนะบริวารที่นะมีเรื่องของความเชี่ยวชาญนะในเรื่องของการบริการอันนี้ถือว่าส่งผลดีนะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะถือว่าจะมีข่าวดีนะคะเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานการเรียนอาจจะมีเรื่องของการถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนไปประกวดนะคะหรือมีข่าวดีนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะเกิดขึ้นด้วยนะซึ่งก็ถือว่ายังส่งผลดีนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะต้องไประมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของเอกสารต่างๆนี้ต้องรอบคอบเรื่องของการสื่อสารด้วยนะเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์กันนะรวมถึงบางคนเนี่ยนะคะถ้ามีเพื่อนไปให้ค้ำประกันให้หน่อยนี่ให้หลีกเลี่ยงนะอันนี้ก็คือยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ส่งเสริมเท่าไหร่นะคะแล้วก็นะคะบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเพื่อนร่วมงานน่ะหรือผู้ร่วมงานก็ได้เป็นช่วงที่เหมือนกำลังต้องปรับเปลี่ยนไงนะคะหรือต้องทำให้เกิดความลงตัวนั่นแหละตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือบ้างนะคะแต่จะเป็นการช่วยเหลือนะคะที่เหมือนกับต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะหรือต้องช่วยกันไปช่วยกันมาแต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังเกิดการช่วยเหลืออยู่นะคะแล้วคนที่เกิดปีขาลเนี่ยนะก็มีความคิดเรื่องบ้านเรื่องงานน่ะบางคนอยากซื้อบ้านใหม่อยากทำร้านใหม่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็อาจจะบอกว่าอะไรที่เราคิดน่ะเดือนนี้ยังมีศัตรูนะหรือยังมีคู่แข่งนะหรือยังมีคนจ้องที่จะล็อบบี้คนที่เกิดปีขาลอยู่นะคนที่เกิดปีขาลเองก็ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยอย่าใจร้อนอย่าสร้างศัตรูเพิ่มต้องใช้หลักประนีประนอมหรืออะไรก็ตามที่เป็นงานยากๆเราต้องลงไปคุยหรือไปบริหารหรือลงไปติดต่อด้วยตัวเองอันนี้จะทำให้ส่งผลดีนะคะการทำงานนี่นะคะมีไพ่งานขึ้น2ใบนะงานก็ยังมากและยังมีอิทธิพลของไพ่การทำงานที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงหรือมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ถือว่าการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือมีตำแหน่งร้ายๆเข้ามาบ้างแต่ทำให้นะคนที่เกิดปีขาลหน้าที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือปัญหาที่เข้ามาต้องแสดงความเป็นผู้นำหรือต้องลงไปจัดการนะคะจะทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือตำแหน่งของผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้ชายรวมถึงนะคะเรื่องของสัญญาเรื่องเอกสารต่างๆเรื่องของความใจร้อนอันนี้ให้ไปรอบคอบนะคะบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่มีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าหรือปรับเปลี่ยนผู้บริหารอันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับนะคะในเรื่องของโอกาสนี้ด้วยหรือบางคนที่มีการโยกย้ายร้าน นะก็ถือว่าจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานนี่นะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่สามารถจัดการนะคะแล้วยังทำให้เรื่องของการทำงานนะคะยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ไพ่9เหรียญขึ้นมาอยู่แล้วนะก็เป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วนี่ไพ่เหรียญขึ้นมานะคือมีตังอะนะคะแล้วก็ธุรกิจการงานก็ยังทำให้มีเรื่องของรายได้เข้ามาบ้างแต่เจอไพ่เสียหายเข้ามากระทบก็เป็นเดือนที่มีเหตุให้ใช้จ่ายนะคะค่อนข้างมากนะแทนที่จะได้กลับเป็นเดือนที่เงินที่ได้มาต้องเอาไปใช้จ่ายเห็นไหมคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเดือนนี้จะค่าใช้จ่ายมากถึงรายได้จะเข้ามาเยอะนะแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของการซ่อมบ้านเรื่องของการซ่อมรถนะคะมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยแล้วก็ดวงชะตาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะ ห้ามไปค้ำประกันเด็ดขาดเดือนนี้ให้หลีกเลี่ยงนะคะต้องใช้เหตุผลในเรื่องของการ บริหารการเงินอย่าใช้อารมณ์นะต้องใช้เหตุและผลนะคะแล้วก็วางแผนให้เป็นระบบระเบียบกำหนดไว้เลยนะถ้าเราจะซ่อมบ้านซ่อมรถต้องดูที่ราคาก่อนเลยนะคะคืออะไรก็ตามมันต้องชัดเจนตั้งแต่ต้นนะจะได้ไม่มีเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายบานปลายนะเพราะตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะฉะนั้นเดือนนี้ก็เลยเป็นเดือนที่การเงินนะคะจะมีโอกาสใช้จ่ายเยอะนะนี่ให้ไประวังนิดนึงส่วนในเรื่องของความรักนะคะมองว่าคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะท่ามกลางมรสุมต่างๆนะกับพบรักนะคะหรือมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะแต่ว่านะคะอิทธิพลของไพ่นะคะที่มีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาเป็นเพื่อนนะแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสจะเจอความรักที่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เหมาะสมหรือไม่ใช่สถานการณ์ที่เหมือนจะคบกันได้นะแต่คุยกันไปคุยกันมาแล้วเกิดความประทับใจฉะนั้นถือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพบรักกับคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ แล้วก็พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติเนี่ยเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะก็เป็นความรักที่ตรงไปตรงมานะคะไม่ใช่ความรักที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์หวานชื่นอย่างเดียวเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันเป็นความรักที่พูดกันตรงๆอ่ะ นะในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ ฉะนั้นถือว่าคนโสดมีโอกาสนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาชีวิตรักนะมาก่อนละปัญหาความขัดแย้งกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมาก่อนนะคะพยายามที่จะกระชับความสัมพันธ์พยายามที่จะเป็นเพื่อนกันนะอยู่กันแล้วก็คุยกันนะทำให้เรื่องของความรักนะคะค่อนข้างที่จะสามารถอยู่ด้วยกันได้และเข้าใจกันได้ แต่ว่านะคะยิ่งปรับกันเท่าไหร่นะปัญหาก็ยิ่งมากนะยิ่งมีเรื่องของความไม่พึงพอใจนะคะแล้วก็รู้สึกกดดันในทุกๆเรื่องด้วยนะคะฉะนั้นคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องรอบคอบปัญหาความไม่เข้าใจกันถือว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีเสน่ห์หรือมีคนเข้ามาติดพันนะฉะนั้นเรื่องของความรักก็ต้องปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะเขายังเห็นอิทธิพลของไพ่การทะเลาะวิวาทกันอยู่นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของปัญหานะคะความขัดแย้งเข้ามาด้วยนะอันนี้ก็ให้ไปปรับละกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็มีอิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมากนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันอาจจะมีเรื่องของการอักเสบบริเวณลำคอ คุณสุภาพสตรีนะก็มีปัญหาเรื่องของมดลูกช่วงล่าง คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะคะ มีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อบางคนนะคะเป็นพาร์กินสัน แล้วก็นะคะอาจจะมีเรื่องของนะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนี่เรื่องของการติดเชื้อ อันนี้ก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดียังเห็นไพ่คุณหมออยู่นะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีขาลต้องเดินทางนะคะไปหาคุณหมอคือบางคนนี่ เดินทางไปหาคุณหมอข้ามจังหวัดนะฉะนั้นถือว่าก็จะเจอคุณหมอที่เก่งนะคะเข้ามาดูแลนะหรือเข้ามานะให้การนะคะรักษาหรือนะเข้ามาเยียวยานะคะสุขภาพร่างกายให้กับคนที่เกิดปีขาลได้แต่ก็ต้องระวังถือว่าดวงตกเคราะห์นะแล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์หรือต่อชะตาด้วย แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองที่ต้องระวังนะคะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องนะคะหรือเพื่อนสนิทอันนี้ก็ต้องไปดูแลหรือไปเตือนกันให้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าการอักเสบภายในที่เกิดขึ้นหรืออุบัติเหตุที่เข้ามาเนี่ยนะคะอาจจะทำให้การทำงานของไตก็ไม่ค่อยดีด้วยฉะนั้นนะคะถ้าเราดูแลสุขภาพดีแล้วก็ไปหาคุณหมอนะคะตามเวลากำหนดที่ท่านกำหนดเวลาเอาไว้นะคะคุณหมอก็จะให้การดูแลแหละหรือว่าให้การแนะนำนะคะสุขภาพร่างกายนะหรือการรักษาเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าการทำงานนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะโดยเฉพาะเรื่องของบริวารนะคะอาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะหรือนำในเรื่องของโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงานมาให้ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีแต่ต้องปรับตัวต้องทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่าคือคนที่อายุไม่เกิน24ปีอ่ะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นเป็นเดือนแห่งการฝึกฝนอบรมงานหรือพัฒนาความรู้ความสามารถนี้ถือว่าจะส่งผลดีคนที่อายุเกิน24ปีอ่ะต้องร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือต้องหาบริวารเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานหรือเป็นช่วงที่เราต้องฝึกฝนอบรมในเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะก็จะทำให้การทำงานนี้มีเป้าหมายนะคะแล้วก็มีเรื่องของการทำงานที่ส่งผลดีคนที่จะไปสมัครงานไปสอบบรรจุคัดเลือกถือว่าจะได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่ารายได้การเงินยังส่งผลดีแหละถึงจะมีค่าใช้จ่ายแค่ไหนนะแต่ถือว่าก็เป็นคนที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วหรือการเงินนะคะยังเป็นการเงินที่เสียไปเพื่อทำให้เกิดประโยชน์อยู่ฉะนั้นถือว่าการเงินเนี่ยยังแก้ไขได้แล้วยังมีเรื่องของรายได้นะคะเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดอย่าใจร้อน คนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักให้ใจเย็นๆเป็นช่วงเหมือนเรากำลังทดลองคบกัน แล้วคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นคนที่ อาจจะเจ็บในเรื่องของความรักมาเยอะ แล้วคนที่เกิดปีขาลก็เหมือนกันอ่ะอาจจะผิดหวังมามากนะคะ ก็เลยเป็นความรู้สึกที่ยังกลัวๆกล้าๆอยู่นะคะ กลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจนั่นแหละ อิทธิพลของไพ่ใบนี้นะคะ ก็เหมือนกับเราเพิ่งจะเริ่มคบกันไง มันต้องมีเรื่องของการแบบ พยายามที่จะปรับกันในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการคบหากันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับ จะมีเรื่องให้ผิดใจกัน มีเรื่องการขัดแย้งนะคะ หรือเรื่องของมือที่3 อันนี้ให้ไปรอบคอบ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบภายใน รวมถึงเรื่องของการขับรถต่างๆ อย่าขับเร็ว ไม่งั้นจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือการผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขบอกเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานยังต้องรอบคอบ ธุรกิจการงานยังต้องทำงานเป็นคู่นะ หรือยังต้องตรวจสอบหรือต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ไพ่แสงสุขบอกว่าเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการซ่อมรถนะคะ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายบางส่วนนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นนะ แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่ยังเกิดประโยชน์ รวมถึงถ้ามีปัญหาการเงินยังแก้ไขไปได้ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินชดเชยนะคะ เข้ามาด้วย แต่ไม่ใช่การเงินชดเชยที่ปริมาณมากนะ มันเป็นเรื่องของการชดเชยส่วนน้อยนะคะ ฉะนั้นก็มองว่าไพ่โดยรวมก็ยังต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่า1คน หรือว่าอาจจะพบรักกับคนที่มีครอบครัว หรือคนที่มีลูกติดนะคะ เข้ามาพัวพันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ คนโสดอาจจะมีโอกาสในเรื่องของความรักนะก่อน ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ถือว่ายังเป็นความรักที่ปรับกันได้ อะไรที่อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะ จะทำให้เรื่องของความรักเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพร่างกายนะ เดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดหลังนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านเส้นเอ็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นะคะ ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรียังโดดเด่นอยู่ ยังเป็นเดือนที่การทำงานนะคะ ยังมีการขยายตัว ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันกับเรื่องของธุรกิจหรือมีปัญหาต้องแก้ไข แต่เป็นเดือนที่ปัญหาที่เข้ามากับทำให้เกิดโอกาส หรือเกิดการขยายตัวด้านการทำงานมากยิ่งขึ้น คือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังขยายธุรกิจด้วยนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดี คุณสุภาพบุรุษเนี่ยก็คือดวงการทำงานจะต้องทำงานกับคุณสุภาพสตรีนะ ฉะนั้นถือว่าต้องระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งกัน ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเกิดสภาพคล่อง การเงินนะคะ ยังมีการเงินเข้ามาด้วย แล้วก็การทำงานที่หลากหลายทำให้เรื่องของการเงินนะคะ ก็มีหลายช่องทาง แต่ก็ให้ระมัดระวังอาจจะเป็นเดือนที่มีความขัดแย้งด้านการเงินในเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าอาจจะมีธุรกิจบางธุรกิจนะคะที่อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายนะคะในเรื่องของโครงการบางเรื่องด้วยนะฉะนั้นการเงินถือว่ารายได้ยังดีแต่ยังเป็นเดือนที่ให้รอบคอบเพราะจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือการต่อเติมซ่อมแซมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ยังปรับกันได้เพราะเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานหรือธุรกิจแต่ก็จะมีเรื่องของความหึงหวงกันนะหรือมีเรื่องของความขัดแย้งกันตลอดเวลาอันนี้ต้องไปปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลในด้านดีดวงจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะหรือเข้ามาให้การอุปถัมภ์ด้านการทำงานนะแต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะอย่าไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าหรืออย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าถือว่านะคะดวงผู้ใหญ่นะจะเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะถ้ามีความคิดที่อยากจะเดินทางนะคะไปต่างประเทศถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีโอกาสหรือบางคนก็กำลังรอนะคะให้มีคนเชื้อเชิญนะนี่ก็ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างมากรวมถึงอาจจะพบรักต่างวัยหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ หรือพบรักนะคะจากทางสื่อออนไลน์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะแต่ก็ให้ระวังคู่ครองคนรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะบ้างนะแต่ถือว่ายังเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่นะคนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับผู้รับเหมาก่อสร้างทำงานเป็นช่างเป็นวิศวะทำงานการขายประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพนะหรือประกันทุกรูปแบบเลยนะ แล้วก็นะคะทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล ค้าขายในตลาดสด หรือคนที่ขายของเก่า ขายของรีไซเคิลนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าคนไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ต้องระวังนิดนึงจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะบางคนนี่คือหมดสัญญาด้านการทำงานหรือถูกยกเลิกสัญญานะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหากับหัวหน้าด้วยหรือมีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้ายนะคะซึ่งก็ยังต้องรอบคอบอยู่นะส่วนในเรื่องของการเงินนี่ก็คือต้องระมัดระวังเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะมีข้าวของมีค่าสูญหายบ้านหรือร้านต้องระวังอาจจะถูกยกเขานะคะหรือ ถ้าคนไหนกำลังทำเรื่องกู้บ้านหรือสร้างบ้านอยู่อันนี้มองว่ายังเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาเพราะค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้จะค่อนข้างบานปลายถ้าจะซื้ออะไรให้ตรวจสอบให้ดีต้องระมัดระวังถ้าจะขายอะไรอย่าเพิ่งใจร้อนให้นะคะดูในเรื่องของเอกสารหรือคุยกันเรื่องของการซื้อขายให้ดีซะก่อนนะส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่า คนโสดนะคะยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีปัญหากันนะคะ อาจจะมีเรื่องของความรัก มีการทะเลาะกัน มีความขัดแย้งกัน หรือความสัมพันธ์อาจจะแยกกันอยู่ หรือแยกบ้านกัน หรือบางคนที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ว่าแบ่งโซนกันอยู่เลย ไม่ยุ่งเกี่ยวกันแบบนี้ ฉะนั้นปัญหาในเรื่องของความรักอาจจะเข้ามาด้วย อันนี้ให้ไปปรับนะคะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัด อันนี้อาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟภายในบ้านด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธก็ต้องรอบคอบนะ ในเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ อาจจะขัดแย้งกับคนเขาไปทั่วนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับหัวหน้าด้วย มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร อาจจะถูกขัดขวางเรื่องของการทำงาน แล้วก็ถูกล็อบบี้ หรือถูกเรียกไปตรวจสอบนะคะ เรื่องของปัญหาความขัดแย้งหรืออารมณ์ร้อนนะ เป็นตัวถ่วงความเจริญนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อาจจะถูกเรียกไปนะคะ ต่อว่าหรือถูกเรียกไปนะคะ พูดคุยเรื่องของความประพฤติต่างๆด้วยนะ ฉะนั้นต้องระวังโดยเฉพาะบางคนวันพุธเนี่ยมีโอกาสถูกคัดเลือกอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะ ชนะหรือได้รางวัลบางอย่าง แต่ด้วยนะอารมณ์ร้อนหรือว่าด้วย ปัญหาบางอย่างนะอาจจะถูกนะบั่นทอนในเรื่องของโอกาสนี้ไปก็ได้นะคะ ฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานให้ลดทิฐิลดอีโก้ลงนะแต่ให้เปลี่ยนเป็นความกล้า เปลี่ยนเป็นพลังในเรื่องของการจัดการทุกอย่างนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ อันนี้มองว่าจะเกิดโอกาส แต่ถ้าใช้ในเรื่องของความใจร้อนผิดทิศผิดทาง จะทำให้ความก้าวหน้าไม่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ อันนี้ให้รอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดเป็นรักอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ฉะนั้นความรักยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากัน มีความขัดแย้งกันตลอดเวลา เดือนนี้คือจะหันหลังให้กันเลยนะ จะไม่พูดจะไม่ปรับกันเลย อันนี้ก็ให้ไประมัดระวังนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะ คือห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครนะคะ ถ้าหากเดือนนี้เราอยู่นิ่งๆนะก็มีโอกาสที่จะมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละ แต่ให้อยู่เฉยๆไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ให้มองสถานการณ์หรือปัญหาที่เข้ามาแล้วทำการแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะ รวมถึงนะในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ หรือว่ามีเรื่องของการโยกย้ายนะคะ บางอย่างด้วยนะ อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไข ถือว่ายังแก้ไขได้นะคะ แต่ถ้าคนไหนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน ถือว่ามีโอกาสไหมมีนะคะ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องมีเรื่องของการสมัครงานให้ได้ซะก่อน หรือบางคนที่อยากจะเปลี่ยนมานานแล้วล่ะ แต่ยังติดสัญญาอยู่นะ ฉะนั้นก็ขอให้อดทนการปรับเปลี่ยนจะเกิดขึ้นนะคะ ให้รอบคอบเรื่องเอกสารสัญญาทุกอย่างด้วยนะคะ การเงินนี่หมุนจ่ายเยอะ อันนี้ให้ระวังแล้วก็ห้ามค้ำประกันให้ใคร ส่วนในเรื่องของความรักไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความหึงหวงกัน ความรักห่างเหินกัน อันนี้ให้ไปปรับนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เดือนนี้ยังถือว่าส่งผลดีนะบางคนนี่อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังได้รับโอกาสอยู่นะคะหรือว่าอาจจะมีความคิดที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอันนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นรวมถึงนะคะบางคนเนี่ยกำลังที่จะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่ด้วยอันนี้ถือว่าการทำงานหรือว่าสิ่งดีๆจะเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมาจากงานอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถือว่ารายได้การเงินเนี่ยยังเข้ามานะแล้วก็ยังส่งผลในด้านดีคือคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะเป็นการจ่ายเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ฉะนั้นถือว่าหน้าที่จะส่งผลดีนะคะหรืออาจจะมีความคิดที่จะซื้อทรัพย์สินบางอย่างหรือจะลงทุนบางอย่างอันนี้มองว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะก็มีโอกาสที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่จะมีความสุขมีข่าวดีมีข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานก็ส่งผลดีเหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางต่างๆอาจจะเกิดขึ้น บางคนมีการโยกย้ายนะ ในเรื่องของการทำงานด้วยหรืออาจจะเป็นเดือนที่มีการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานก็ทำให้นะคะมีเรื่องของการทำงานที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะการเงินนะคะรายได้ยังมาจากงานอยู่นะก็ถือว่าการเงินยังสามารถควบคุมจัดการได้แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารบางอย่างใบประกอบวิชาชีพหรือเรื่องของการเดินทางหรือการติดต่ออาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะบางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะคะไปติดต่อเรื่องของกฎหมายหรือว่าไปตรวจสุขภาพมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะจากการทำงานพบรักจากการเดินทางพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลานะคะเป็นความรักที่ต้องมีเหตุผลเนี่ยจะไม่ใช่ความรักที่หวานแหววอะไรนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยยังเป็นความรักที่ยังต้องปรับกันนะยังต้องพูดคุยหรือเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วยนะคะ คนที่ทำงานข้าราชการคนที่จะเป็นแพทย์หรือคนที่ทำงานด้านกฎหมายถือว่าโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะก็มองว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ยังมีอุปสรรคเข้ามาอยู่แต่สามารถจัดการนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ทำให้เติบโตมากยิ่งขึ้นแหละนะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์นะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือวันอังคารวันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ